มาจ้า
โอ้
โอ้โหแต่งตัวน่ารักสดใสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะ แต่งตัวมาเป็นทีมเลย
เข้าตีมไงนี่มีอาหารกลัวบินมากเลยค่ะนี่
ไปค่ะ ไม่บิน หรือเปล่า
เหรอ สวัสดีค่ะ เจนิสค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ ปันครับ
สวัสดีค่ะ เนยค่ะ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มพิธีการต่างๆนะคะ เราก็อยากที่จะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ของออนไลฟ์นี้กันก่อนนะคะ ของน้องๆ บี เอ็น เค เนี่ยเราก็อยากให้กดไลค์เดี๋ยวเชิญน้องๆไปประจำที่ station กันก่อนไหน
ซึ่งเอาดิฉันมาแข่งกับน้องๆ
ใส่ได้พี่หยาดแล้วสวย
เหมือนนี่เลยค่ะเป็นเอ่อรายการคุณแม่สอนลูกสาว ทำกับข้าวอาจารย์ นะคะ
โอเค เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยพี่หยาดแป๊บนึง
อ๋อหัวโตหรืออะไรเนี่ย
ได้ค่ะ
ทำอะไรไม่ค่อยได้
เนาะ
อุ้ยหัวแบนเลยอะเหมือนไก่เลย
ก็ก่อน
อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันไม่
ที่ เราจะไปเริ่ม
เดี๋ยวเราต้องแนะนำตัวทีมหรือเปล่า
เรามีชื่อทีมด้วยเหรอ
เราคิดอ่ะเอ้ย
เอ้
คุณไม่ถามแต่เราจะบอกเพราะว่าเราคิดมา
ย
ได้คุณบอกมาเลย
อ๋อ
คุณบอกมาเลยว่าคุณ
อ่ะ
เป็นมีการทำการบ้านที่ดี
มีชื่อทีมอะไร
ใช่ มี
เอาเลยค่ะ ชื่อทีมอะไรลูก
มีชื่อกลุ่มค่ะ
เรามีชื่อทีมค่ะ พวกเราคือ Chef of You
ตื่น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 
ตึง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 
โอ้
ตื่น
ตึงตึง
ย
ตื่นตื่นตื่น
ตึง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 
เอ๊ะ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 
ตึงตึง
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดค่ะ
ยังไม่จบค่ะยังไม่จบยังไม่จบเป็นไรคะ
เรามีสโลแกนด้วยค่ะ
สแกนค่ะ ฝนตกจะไปทำไมตลาด
แค่มี Grab Mart ก็พอแล้ว
อ้าว โอ้
ต่อสัญญาแบบนี้ต่อสัญญาเลยนี่มัน
มีเหมือนกันแค่นี้
คิดไปแค่นี้คิดไปแค่นี้คิดไปแค่นี้อ่ะ
คิดมาแค่นี้
เอาละค่ะไหนๆแล้วก็พร้อมกันแล้วเนาะทั้งคณะกรรมการผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
ค่ะ
วันนี้เรามีโจทย์การแข่งขันกันนะคะ ใครจะเป็นผู้ชนะกันใช่ไหมแต่
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เออไว้ปลาผี ไว้ปลา
ชาวนาปลูกได้ข้าว
กระเทียมกระเทียม
อ่า
ข้าวอะไรคะข้าวอะไร
อันนี้ใบใครนะคะใบที่ฉันตอบ
ถนนไงถนนอะไร
ช่วยช่วยกัน
ถนนถนนถนนสงกรานต์
ถนนถนนอะไร
เล่น
ปิ้วปิ้ว
สงกรานต์
สงกรานต์เล่นสงกรานต์ชื่อถนน
ข้าวสาร
อ่ะ
เย้
เออ
อ๋อข้าวสารเสก
อ่ะ
นี่อะไรคะ
ใส่ผ้าใส่ผ้าหลังซักผ้า
ผงซักฟอกแล้วต้องมีอะไร
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
นุ่มครับผม ใช่ถูกถูกค่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มใช่
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อนี่หาซื้อได้ที่ไหนคะ
มา
ม้าม้า
กินนะ กินกินอะไรคะ
อาหารหมา
อาหารอะไรคะสุภาพ
เหลือสี่สิบวินาทีค่ะ
อาหารสุนัข
ครับผม
ต้อง
ซักผ้า
ไปอันนี้ก่อนแล้วก็จะได้อันนี้ได้
รีดผ้า
จะได้เรียบเลย
อะไรนี่คะ
น้ำน้ำยา
ขนมจีนอะไรขนมจีน
น้ำยารีดผ้าเรียบ
ถูกครับถูกครับอะไร
เอาถูกเหรอคะ
สามสิบวิค่ะ
แล้วก็ เออ
เอออุดอุด
ก็เธอนั่นเป็นตื้อตื้อตื้อ
คนละชั้น
เออเออ
หมูสามชั้น
ถูกต้อง
ทำไมดิฉันเก่งจังเลยนะ
ปลาปลา
อะไรนะ
ปลาปลากระป๋อง
ปลากระโดด
เย็บ
โอ้โห
โอ้ยเก่งอ่ะ
แล้วก็
สิบ
เป็น
เชฟปั๊ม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 เก่ง
อันนี้
น้ำกระบอก
อ่ะ
แล้วก็
น้ำ
แปด
healthy healthy มาก
ส้ม
healthy มากน้ำ
องุ่นส้ม
น้ำ
น้ำผล
องุ่น
ผล
ไม้อ่ะ
ไม้
น้ำ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ล้วนล้วน
ผักผลไม้
กี่เปอร์เซ็นต์อุ้ย
ล้วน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 
ล้วนน้ำผักผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์
สาม
อ้าวอีนึงอีนึง
สอง
แล้วก็มาเช็ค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 
อีนึงอีนึงอีนึง
ทำไมพี่ออนเก่งจังอ่ะ
อุ้ย
ได้ไปทั้งหมด
ไม่เพราะว่าช็อป Grab มาบ่อยไงคะ
ว้าว
ของพวกนี้มันหาง่ายมากๆเลยนะคะ
รู้ได้ไง
เจ็ดคำ
เจ็ดค่ะ
โอ้โห
เจ็ดคำเจ็ดคะแนนนะจ๊ะ
พี่พี่เป้ยังปลากระโดดอยู่เลยเมื่อกี้
เหลือต่อไปต่อไป จะเป็นจะเป็นเออเราพอค่ะหยุดค่ะหยุดนะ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 
เฮ้ยผิดอันผิดอันแล้วผิดอันผิดอัน
อ่าพร้อมค่ะ
หยุดนะจ๊ะหยุดถอดถุงมือได้เลยจ้าแล้วเดี๋ยวมาคุยกันนิดนึงนะจ๊ะน้องๆ บี เค โฟร์ มาเลยจ้าเจนนิสปันและน้องเนย ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยนำเสนอกันก่อนว่าเมนูที่ทำไปเมื่อกี้นี้ก็คือเมนูอะไรนะ
ข้าวผัดกระเทียมเบคอน
เมนูเดียวกันหรือเปล่าเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ข้าวผัดกระเทียมเบคอน
โอเค ซึ่งการตัดสินของเราจะมีทั้งหมด สอง ข้อด้วยกัน ถูกไหมข้อแรกคือรสชาติ และข้อที่ สอง คือการ Presentation อ่า เดี๋ยวเราจะยกเวทีตรงนี้ให้น้องๆ present กันเลยเนาะ แต่ก่อนที่เวลาเรา present อะ ถ้าเกิดว่า present ถ้าปกติมันก็ธรรมดา เราจะมีโจทย์จากท่านคณะกรรมการนะจ๊ะว่าจะให้น้องๆอะ present แบบไหนกัน อ่า ถูกไหมถูกไหมซึ่งเดี๋ยวเรายก stage ตรงนี้ให้กับคณะกรรมการไปเลยเนาะ
โจทย์ในวันนี้ที่จะให้ บี เอ็น เค นั่นก็คือ Beauty Blogger เสียงที่ สิบ ค่ะ
โอ้ มันเป็นยังไงคะหม่อมคะขอดู
ขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ก็เป็นบิวสมมติว่าจะ present ช้อนใช่ไหมคะ Beauty Blogger ก็ต้องทำแบบนี้ให้กับกล้องนะคะ แล้วก็เป็นเสียงที่ สิบ ค่ะ อย่างนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้
Yeah
ได้ค่ะ
สู้ๆนะคะ ดิฉันคาดหวังนะคะ ใครจะเป็น center ในวันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับการ present ของทุกคนด้วยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วสาม
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
หนึ่งไปค่ะ
รักแรกมันแยกยาก
รักมาก ๆ มันยากจะแยก
รักแรกมาดเป็นคนแรก ถ้าจะแยกคงจะยาก มาอธิมาอธิบาย concept กันดีไหมคะพี่แอน
ดีเลยค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวผัด
เดี๋ยวก่อนนะคะไหนไหนเสียงสิบคะ
ในเสียงที่สิบอะค่ะ
ก็อันนี้นะคะจะเป็นข้าวข้าวผัดกระเทียมเบคอนค่ะข้าวผัดกระเทียมเบคอนอันนี้เป็นแบบว่ารักแรก อันนี้ไม่ใช่เสียงที่สิบแล้วอันนี้เสียงติงตอง ยังไงดีนะมันเป็นแบบรักแรกก็จะเห็นว่าสีสันมันอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากเพราะว่าเราทำคนเดียวแต่ว่าถ้าเราได้มาอยู่ด้วยกันรับรองว่าเธอจะมาเติมสีสันในชีวิตเราได้แน่ๆเลย
แล้วก็ถามว่าทำไมการตกแต่งเป็นแบบว่าดูแบบอุ้ยเด็กๆจังเลยคะ
อ๋อ เพราะว่าส่วนมากรักแรกของเรานะคะ มักจะเกิดขึ้นตอนอนุบาลค่ะ แล้วมีอีกค่ะ มีอีกค่ะ ปกติความรักใช่ไหมคะ ต้องมาเป็นคู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มาแค่ข้าวผัดค่ะ เรามาซอส ซอสอะไรคะคุณพิธีกร
ซอสแม็กกี้ค่ะโอ้ยซอสแม็กกี้ค่ะซอสแม็กกี้
หมดเวลาค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วขยับไปหน่อยลูก อ่ะขยับไปทางนู้นอย่างนี้อ่า หลังจากที่น้องๆเลยใช่ไหมใช่สิ
ข้าวเย็นเลย ข้าวเย็น
เข้าเย็น
ข้าวเย็นที่แปลว่าข้าวเย็น
ใช่เพราะว่าตอนนี้เย็นแล้ว
ใช่ เย็นแล้ว
ชิมเลยค่ะ หนูหนูอยากแบบรับอะไรหนูอยากแบบขอความอนุเคราะห์
จะฉีดมั้ย
เอาเลยเอาเลย
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนเราต้องมีวิธีเสิร์ฟก่อนค่ะ
ก่อน กินนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือรักแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องบีบเป็นรูปหัวใจ
หัวใจบีบรักแรก
เดี๋ยวห่อกลับบ้านได้
ใช่ อร่อยขนาดนี้ห่อกลับบ้านได้นะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์นี้แล้วอยากไปทำที่บ้าน
ค่ะ
ง่ายมากจ้ะเข้าไปที่ Grab Mart
อ่า
กดสั่งวัตถุดิบได้เลยที่เราทำกันวันนี้
อ่ะทีมไหนคะ
คนโกงค่ะ
ทีมที่สองนะคะ
คือทีมไหนคะ
ทีมสองค่ะ
ดิฉันคือทีมอะไรคะทีมหนึ่งอ่ะยังไงคะเนี่ย
มีคนโกงค่ะฟ้องค่ะ นำตัว
คุณตำรวจเป็นของใช้อ่ะน้องเนยใช้อะไร
สั่งน้ำดื่มเป็นแพ็คเลยค่ะ เพราะว่าไปหอแล้วแบบมันต้องซ้อมอะมันกินน้ำเยอะก็เลยสั่งไปเป็นแพ็คเลย
จริงเปล่า
จริงค่ะ
จริงเปล่า
จริง เอาหน้าหนูด้วย
อันนี้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวข้างหน้าเลยจ้า
น้ำตาไหลแสบตา
คาดหวังคาดหวัง
เชียงไฮ้ Shake it out you like a shake it out อ่าพร้อมไหมจ๊ะพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมไหม
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไป่ะห้าหกเจ็ดแปด Grab Mart เฮ้ Grab Mart เฮ้หิวน้ำหิวนมหิวไรของสดของใช้ Grab Mart Grab Mart สั่งแล้วส่งเร็วส่งไวสั่งแล้วอย่าลืมใส่โค้ด Grab Mart
ค่าส่งเริ่มที่หนึ่งบาทนะคะ พี่เนยเดี๋ยวก่อน
ถูกแล้วผ่าน